คืนนี้นะครับมาลุ้นกันแล้วก็
ใครดีคะ
ก็พี่ก็ต้องเชียร์เวสต์แฮมอยู่แล้วล่ะ <coughs> ลิเวอร์พูลเนี่ยจะ rotation หลายคนเลยนะ
ครับ
นะครับเกมคืนนี้จะเจอกับ เวสต์แฮมยูไนเต็ดก็ได้เล่นในบ้านตัวเองที่แอนฟิลด์นะลิเวอร์พูลก็เพิ่งจะเสียสถิติชนะรวดในเกมเหย้าทุกรายการฤดูกาลนี้เนี่ยเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานี่เองก็คือเสมอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแล้วก็มีปัญหาเพิ่มเติมนะครับแลนกราเฟนแบกเนี่ยเจ็บเอ็นหลังหัวเข่านะ
แต่เขาว่ากราเฟนแบกเนี่ยไม่ได้เจ็บมากนะเออแต่ไม่น่าไหวแหละ
ก็ ไม่มาก hamstring แต่ว่าเกมนี้เกมนี้ไม่น่าไม่น่าจะได้เล่นนะโชยมาติปเดียโกโชต้านี่เจ็บอยู่ก่อนแล้วไบเซติชแอนดี้แอนดี้โรเบอร์สันแล้วก็เตียโกอัลกันตาร่าอ่าอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์เนี่ยมีแผลลึกในเกมที่ชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดอืมก็ยังไม่น่าจะได้ลงสนามนะ
เห็นว่าแม็กอลิสเตอร์น่าจะกลับมาได้กลางเดือนมกรา
อุ้ย
อืมตามข่าว
ไกลขนาดนั้นเลยเหรอ
เอ่อ ผู้ช่วยโค้ชชื่ออะไรนะ เป๊ป
เป๊ปไรเดอร์
ไรเดอร์ออกมาให้สัมภาษณ์
โอ้โหกลางเดือนมกรานี่
กลางมกราอืม
หนักแล้วนั่นน่ะนะครับอ่ะก็การจัดตัวในเกมนี้ก็คงจะหมุนผู้เล่นนะปกติรายการนี้ก็จะให้โอกาสเด็ก
อืม
เด็กดาวรุ่งนะครับรวมไปถึงตัวตัวชุดใหญ่แต่ว่าเป็นชุดสองอะไรแบบนี้ลงสนาม
ค่ะ
นะฮะควีวินเคเลเฮอร์โจโกเมสจาเรลควอนซาฮาวิเอเลียตเคอร์ติสโจนส์โคดี้คักโปพวกนี้น่าจะได้ลงสนามนะครับ ส่วนเวสต์แฮม เวสต์แฮมเนี่ยผลงาน ดูจะแบบเพี้ยนๆนะเออ
คือในช่วงที่เขาแพ้ฟูลแลมเนี่ยแมตช์นั้นไม่มีเอสซันอัลวาเรสเนี่ยผมว่าคนเนี้ยดีมาก
อืม
นะฮะพอมีเอสซันอัลวาเรสเนี่ยมามาคุม
อ๋อ ไอกองกลางใช่ไหมเม็กซิโกอืม
มาคุมจังหวะเกมนะฮะเล่นกลางรับแหละตำแหน่งเดียวกับที่ดีแคลไรซ์เคยเล่นนั่นแหละ
อ่า
ดีมากนะฮะเออผลงานดี
ดีดีนะครับ ก็ถล่มวูฟมาแล้วก็มาแพ้ฟูลแลม ห้าศูนย์ นะฮะรอบที่แล้วเนี่ยชนะอาร์เซนอลมา สามหนึ่ง นะในรายการนี้นะครับจาร์ลอตโบเว่นก็น่าจะ
ค่ะ
เป็นตัวสำคัญของทีมนะมิเคลอันโตนิโอยังเจ็บอยู่นะครับ เอ่อ ก็อุ๊ยสภาพทีมถือว่าดีนะเวสต์แฮมเนี่ยอัลฟงอาเรโอล่าฟิตแล้วเอซันอาเวเรสที่ต่อบอกก็ฟิตแล้วน่าน่าจะมีโอกาสลงสนาม
ใช่ อืม
นะครับแต่ว่าในการจัดตัวเนี่ยเดวิดมอยส์ก็จัดตัวในรายการนี้หมุนเวียนเหมือนกันโมเมดคูดูสก็ฟอร์มกำลังดีนะ
ใช่ ใช่
ล่าสุดยิงสองลูกขณะที่ลูคัสปาเกต้าแอสซิสต์สามลูก ในชัยชนะ
อืม
สามศูนย์ นะครับ
ครับผลงานกำลังดี
อู้นะ
นะ
อ่ะนี่ก็เนี่ยพี่ที่พี่ชี่บอกนะครับพักยาวยันปีใหม่สำหรับอลิซิสแม็กอลิสเตอร์
ค่ะ
นะแต่ว่าพี่ชี่บอกว่าถึงกลางปีกลางเดือนเลยเหรอ
อาจจะ
วาย
อืม
อุ้ยวายนะต้องบอกอุ้ยวาย
ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ใช้เอนโด
โชตาด้วย
ก็ก็ใช้เอนโดต่อนะเอนโดเดี๋ยวในช่วงกลางเดือนมกราเนี่ยก็ต้องกลับมาช่วยทีมชาติญี่ปุ่น
อืม
อ่า
แต่เอเชียนคัพในช่วงนั้นนะแม็กอลิสเตอร์ก็หายเจ็บกลับมาพอดี
พอดี
สวนทางกันพอดี
เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ
แตะมือแท็กทีม
แตะมือกัน
แต่มือแต่มือนะอ่ะโอเคก็ลิเวอร์พูลก็มาลุ้นในเรื่องของปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บกันนะครับ
กันนะเออ
มาว่ากันต่อ
ฟันธงสกอร์หน่อยนะ สกอร์หน่อยพี่กุย สกอร์
พี่ขอให้มันบอลมันเตะดึกอ่ะก็ขอแค่ว่ายิงกันเยอะๆสนุกสนุกจะได้แบบ
ขอ ตีสามใช่ไหม
ตีตีสามป่ะเดี๋ยวก่อนนะ
ตีสาม
ตีสามหรือตีสามครึ่งเออน่าจะตีสามตีสามครับตีสาม
ตีสามใช่ อืม
ตีสามครึ่งนั้นมันบอลสเปนอ่ะตีเตะตีสามครึ่ง
ใช่ ชอบเตะตีสามครึ่งนะบอลสเปนเนี่ยนะ
อ่ะฟันธงพี่กุย
พี่ว่าเสมอกันสี่สี่แล้วกัน
โอ้โห แล้วดวลจุดโทษ
โดนจุดโทษ
จุดโทษใครชนะ
ถ้าเจิมก็ต้องบอกว่าเวสต์แฮมชนะใช่ไหมเออ
อ่าเอาตามหน้าเสือ
เวสต์แฮมชนะ
อ๋อ
พี่พูดตามตรงพี่ไม่กล้าล้อเล่นกับความเป็นอีแรงของตัวเอง
พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook Siamsport และ YouTube สยามกีฬา